สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีมื้อวันเด็กเนาะค่ะมื้อนี้ที่ถ่ายทำนี่ก็คือมันสิตรงกับวันที่ แปด เป็นวันเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ Say hi to all my friends from around the world. Say hi Children Day. Today is uh, Children Day. I make video at uh, day number eight eight of January. That's in in Thailand we we have like a Children Day. ขออนุญาตสองภาษาคือเก่าค่ะ เพราะว่าเฮาก็มีเทิงพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องพี่น้องต่างประเทศนำพร้อมนะคะ uh, uh, let me talk uh, two two language. I switch and I trans I translate for you all นะคะมื้อนี้ก็เป็นแบบสบายๆพี่น้องค่ะบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังแต่ว่ามานั่งเม้ามอยกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าคิดถึงมื้อวันเด็กเรานึกถึงอดีตนะคะ uh, today I just think about when I'm chill when I'm uh, when I'm be a children and um, I miss when that uh, children day and I miss uh, my life when I'm children. Um, I think that now we are go so far. แล้วก็ข้อยมีความรู้สึกว่าข้อยมาไกลแฮงพี่น้องคะวันนี้เราจะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คันเทนานะคะ I show you today I sit อืม นี่กกบักม่วงฮ่มบักม่วงค่ะ อยู่คันแทนาพี่น้องค่ะ เออ under the mango tree and around me is like a farm over here, blah blah blah. Okay, like this. อืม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  <laughs> Now I'm back. <laughs> เอ่อ <clears throat> คิดไปถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะผู้ลางคนก็ถามหลายคนน่ะก็คือถามมามากเลยว่าเฮาเป็นกะเทยอะตอนตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาเป็นจั่งใดแล้วบ่แม่นกะเทยที่แบบร่ำรวยเดะค่ะ คือเป็น เป็นกะเทยที่ไม่ค่อยมีอันจะกินเด้อเป็นเอ่อ when I'm when I'm young uh, from now many people ask me when I'm I'm was I'm I'm born I'm born to be I'm born and I I feel that I'm I'm not a man, I'm not a boy. uh, how I can I can still alive because um I'm not born in a, uh, a rich family. I born in normal kind of poor poor uh, and how can how can I happy with my life? ก็แต่น้อยๆค่ะ เวลาคุณแม่ แม่พามานาแม่นบ่เขาก็สิมีน้องชายน้องชายผู้เฮ็ดกับข้าวสู่กินเรื่อยๆนะคะก็คือ คือเรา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 จะรักกันมากกับน้องเรา เพราะเรามีกันอยู่แค่สองคนอีแม่ก็สิหาบ หาบกะตาเด้อเอาน้องชายใส่กะตาแล้วก็จูงข่อยแม่เออ When I'm very young, uh, my mom uh, take me to to this farm. uh, uh, she she will do like this. She carry carry the stuff behind and carry my uh, my my uh, brother Brother uh, behind. Oh no, in front in front have a uh, in in front have my brother and behind have uh, the stuff. อ่าข้างหน้านี่สิเป็นน้องชายข้างหลังนี่สิเป็นของกิน คุณแม่สิสิสิอิหยังก็เขาเอิ้นหาบไม้คานแม่ค่ะ หาบไม้คานมา แล้วก็จูงข่อย And for me, I walk, walk, walk with her and uh, many time I cry because I need uh, the doll the doll the doll for for play, same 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 many children that they they born rich. ตะกี้นี่ไห้เด้พี่น้อง แอล แอลเอาตุ๊กตา ทุกมื้อทุกมื้อเลยคือแบบอยากได้ตุ๊กตาอยากมีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง But uh, you know what my mom say? My mom say, uh, wait wait for tomorrow, I will uh, buy for you. So today we have to keep money for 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 rice. แม่ก็จะบอกตลอดว่า เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ซื้อให้ แล้วก็มื้อนี้ต้องเอาเงินไปซื้อข้าว My mom tell me like this every day. แม่บอกแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อจนเฮาใหญ่ขึ้นมาจนแบบ จนเซาอยากได้แหมค่ะ จน จนเฮามีความรู้สึกว่าเอ้ยอ๋อที่แม่ที่แม่บอกเราแบบนั้นก็คือ แม่ไม่ได้โกหกเรา แม่พูดความจริงคือต้องเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นก่อน That's word my mom teach me uh, what's important in your life. And now I understand uh, if I'm born rich, maybe I make my life so bad now. ถ้าสมมติว่าฉันเกิดมาในครอบครัวที่แบบร่ำรวยเนาะเธอจะก็ถ้าแม่บ่ได้เอาความอดทนมาสอนเราแบบนั้น เราอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักมีความอดทนอะนึกออกบ่เออ เพราะความลำบากมันสอนเรานะ ความลำบากมันสอนเรา uh, my grand my granddad, he make doll for me. You know what he he make from uh like uh, อ่าขาวม้าผ้าขาวม้าอ่าพี่น้องรู้จักผ้าขาวม้าบ่พ่อโซนฉันนี่เอาผ้าขาวม้ามาเฮ็ดเป็นตุ๊กตาได้พัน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  He make like a doll แล้วก็อุ้มไปควายกุจีเนาะไปควายกุจีก็ไปก็เอาไปนำเออ when when we go find food from from the uh, buffalo shit buffalo shit, they have like a some bug เออมีแมงกุจีอยู่ในกล่องขี้ควายน่ะข้อยก็อุ้มไปนำเด้อพาดบาพาดน้องไปนำเป็นน้องนั่นน้องนี่ ไปทุกหม่องไปกับแม่โซนนะฮะ grand grandmom go together with the that doll. uh, when I go to the farm uh, to to get uh, what call like a potato ไปขุดมันพี่น้องคะก็เอาใบใบมันนะคะมันใบมันมันสิมีสามสามหางแม่นบ่มาเปียผมเป็นตุ๊กตาแม่ยิงเปียผมเปียนั่นเปียนี่ แล้วก็เล่นเป็นตุ๊กตาเอ่อ you see um you will see potato leaves uh they have like a five five one two three four five and like this and I make like a hair hair of the doll and I and I make them like a beautiful hair long hair and เปียแม่เปียเปียเปียคือจังเปียตุ๊กตาเปียผมตุ๊กตาแล้วก็เล่นยุ่งซั่นนะคะนั่นคือความสุข and uh, I use uh, uh, like อีสาน towel ผ้าขาวม้าเนาะเอามาเฮ็ดเป็นผมพี่น้องคะแล้วก็เปียมัดมัดมัดผมเจ้าของแล้วก็มาเปีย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  I use uh, that towel like this and and make like I have long hair and and pretend myself like I am a girl and sing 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 แล้วก็ make แล้วก็เฮ็ดจานเล่นแบบบักหมอลำซิ่งไหมค่ะน้องชายเป็นนักดนตรีเด้อโป้งชึงโป้งชึงเด้อ <laughs> ม่วนคัก <laughs> And that's that's my life. I'm I'm, I'm very happy. So when I'm uh when I'm older อ่าประมาณสิบเอ็ดขวบก็สิเริ่มให้ความสำคัญกับวันเด็ก เพราะว่าทุกคนเขาก็ไปวันเด็กวันเด็กวันเด็ก แต่แม่เราแม่เรามีแค่จักรยานแม่ยาย แม่เรามีแค่จักรยานแล้วก็ เราไม่อยากไปกับแม่เพราะตอนนั้นเรามีความฝังใจ คือสงสารพูดแล้วจะร้องไห้เอ่อเอ่อ when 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 I'm uh, get older I I think children day is are start to important for me but um I not wanna go by by uh, bicycle. We don't have motorbike. My mom have only bicycle. Uh in in my mind I I remember the bad thing about bicycle uh, with mom. ตอนนั้นฉันจำได้ก็คือที่ฉันมีภาพจำที่บ่อยากอันให้แม่ขี่จักรยานเพราะว่าเราไปซื้อผ้าพันคอตอนเช้าตอนวันนั้น แล้วไปตลาดกับแม่ แล้วกลับมาแบบมีมอเตอร์ไซค์ขับมาตำแม่ค่ะ แล้วแบบแม่ก็แบบเจ็บนะแม่ก็เจ็บแม่ก็เออมีลงมีเลือด แต่ว่าแม่ก็มากอดเรา มันเป็นภาพจำของเด็กน้อย เด็กน้อยจำอุ้ยน้ำตาสิไหล uh, I remember that uh, that time in the morning uh, me and my mom take bicycle to buy uh, uh, scout scout uh, what call scout mm, and uh, a motorbike ปัง to for us and my mom she she have uh, blood she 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 cuddle me and yeah that's oh my god not cry <laughs> นั่นแหละก็เลยเป็นภาพจำว่าเออบ่อยากขี่จักรยานกับคุณแม่ไม่อยากให้แม่ขี่จักรยานมันอันตราย เราก็เป็นห่วง คือเราพยายามแล้วแต่ว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะเมานะคะ My mom my mom uh, uh, drive very very safe but but uh, motorbike I think drunk or something.
But that's from long time, <laughs> just forget it. ก็ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลย พอเริ่ม สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ขวบป ห้า ป หก ก็มีหมู่แบบ พอจัดงานวันเด็ก จัดงานวันเด็กจัดที่โรงเรียน แล้วก็แบบตอบคำถามเด้เฮาเฮาเฮาฉลาดเด้เธอเฮาเรียนเก่งเติบเด้อืมอ่า when I grow up, I uh, at at Children Day at school, uh, they have a question, I go give answer and I get the gift from the teacher. I'm very happy. And when uh, when um when I'm uh, very shy, very very small, um that time that time happy. But uh, when I start to to go to uh, high school, about thirteen years old, I start to to unhappy because many people bully at me like I am a lady boy, something like that. แล้วก็พอเริ่มใหญ่พอสิเข้ามหนึ่งค่ะ เริ่มบ่มีความสุขเพราะว่าเริ่มถูกบูลลี่แบบเขาล้อแบบเออกระเทยกระเทยกระเทยอย่างสินะนั่นล่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเว้ามามาเว้าสู่ฟังเนาะว่าเฮาถูกบูลลี่จั่งใด Next video I will come to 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 talk about how that they bully, they make make my life unhappy. Today is so long. <laughs> มื้อนี้ยาวแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเว้าสู่ฟังขอบคุณหลาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย